อ่าเดี๋ยวรอให้มันขึ้นคำว่าหนวดข้างเห็นไหมครับที่เป็นหลอดสีม่วงตรงนี้ก็เราจะเอา skill ขัดเลยครับปลาดุกก็จะไม่ได้ดุบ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  เติมเงินถูกต้องร้าน Elasticshop นะครับรับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับสามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแปดปีไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับถูกกว่าเติมเองรวดเร็วรบกวนเวลาเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับ UgPhone เป็นโปรแกรมเปิดใน iCloud นะครับไม่ได้เปิดในมือถือเรานะสมมุติเราไปเปิดเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถกดปิดได้เลยครับปิดกดปิดมือถือได้เลยมันจะทำงานของมันเองนะครับซึ่งจะสามารถเปิดมือถือทั้งหมดสิบจอสามารถโหลดเกมต่างๆในประเทศจีนได้ไต้หวันได้หมดเลยด้วย เอ พี เค Pure ตัวนี้นะครับ ฮะสวัสดีครับมี Luckybear ครับวันนี้เราอยู่กันใน Go Go muffin นะครับผมวันนี้จะมารวมทุกอย่างที่คนถามหมีมาเยอะนะครับก็เลยขออนุญาตเออบอกวิธีเลเวลไวๆเห็นว่า EXP ตรงนี้หนึ่งนาที สองพันหนึ่ง คำถามแรกเลยนะครับ ต่อไปคือของดันเก่าเนี่ยเราอย่าไปย่อยบางคนหมีเห็นย่อยไงมันเอาสามารถเอาไปกินเลื่อนขั้นได้นะครับ อ่าต่อไปบางคนพลังทำไมหกหมื่น ต่อไปเป็นในส่วน สัตว์เลี้ยงแต่ละอาชีพควรใส่อะไรอันนี้คนถามมาเยอะนะครับโหใต้คอมเมนต์นี่เยอะมากนะเลยขออนุญาตบอกนะครับอ่าต่อไปเป็นในส่วนเอ่อดันเลเวลสี่สิบห้าคนเอ่อยังเล่นไม่เป็นกันเยอะนะครับก็ที่หมีไปลงดันมาก็เจอตี้แตกหลายรอบมาก ก็เลยขออนุญาตวิธีขัดบอสครับอันนี้เรื่องใหญ่เลยการขัดบอสนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเข้าใจตรงนี้ได้เนี่ยเพื่อนๆสามารถแบกบอสคนเดียวได้เลยเดี๋ยวในคลิปเดี๋ยวหมีจะมีให้ดูเลยว่าหมีขัดบอสอยู่คนเดียวเลยคนอื่นเขาไม่รู้ไง นั่นแหละก็ถ้าเกิดคนอื่นเขาไม่เป็นอย่างน้อยเราเป็นคนนึงก็ยังแบกได้อยู่ครับณตอนนี้นะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าด้านหลังๆมันจะต้องมีขึ้นไหมเราขัดคนเดียวขัดหมดไม่ได้ เอาเรื่อง เอ็ก พี ก่อนเลยแล้วกันครับ เรื่อง เอ็ก พี ก็เนี่ยเพื่อนๆกดตรงนี้ใช่ปะถ้าเกิดหมีได้สามดาวเนี่ยมันจะได้ เอ็ก พี คูณสิบห้าก็อย่างที่หมีบอกตั้งแต่เมื่อวานนะครับพยายามไปด่านให้ไกลที่สุดเลยด่านไกลที่สุดก็คือเพื่อนๆไหวแค่ไหนก็ไปถึงแค่นั้นพยายามไปได้เออสามดาวมันจะได้ เอ็ก พี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าต่อไปเป็นในส่วนอันที่สองคือการกดทีมครับนี่ ถ้าเกิดมันขึ้นโบนัสตรงนี้แปลว่าเพื่อนๆใน เอ็ก พี ครับต่อให้เพื่อนของเพื่อนจะเขาจะออฟไลน์ก็ได้แต่ถ้าเกิดตรงโบนัสทีมตรงนี้ไม่ขึ้นก็ให้เพื่อนๆกดออกทีมครับแล้วก็กดหาทีมตรงนี้เห็นไหมมันก็จะขึ้นมาแค่นั้นเองครับตี้กับคนนึงก็ได้ขออยู่กันยาวๆแค่นั้นเองครับอย่าออกไปไหนนะนายอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเกิดเขาออกตอนที่เราไม่รู้ว่าออฟไลน์ เอ็ก พี เราก็จะหายนะครับประมาณนี้ แล้วก็เป็นในส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือการกินยาซึ่งก็หมีบอกเมื่อวานแล้ว นี่ครับกินยาเสริมเลย เอ็ก พี นี่ อ่าตอนนี้หมีได้สามดาวแล้วเย่กลายเป็น สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ เลยนะครับตอนหนึ่งนาทีก็สำหรับใครอยากเวลไวก็ต้องพยายามครับคือเกมนี้หมีมองว่าเปิด save มาต้องรีบเล่นเลยแล้วก็พยายามไปด่านให้ไกลที่สุดเลเวลมันจะไวกว่าคนอื่นเดี๋ยวอันนี้อันนี้หมีไม่เล่นวันแรกแต่หมีไม่เล่นตอนช่วงเย็นๆมันก็เลยช้านิดนึงนะครับอีกอย่างตอนนี้หมีก็มีทำเกม น่าจะทุกเกมในไทยเลยมั้งที่เปิดมาตอนนี้ก็เลยแบบ อาจจะเล่นไม่เต็มที่นะแต่คือหมีก็พยายามนะครับเพราะว่าอันนี้คืออย่างที่บอกใครถามอะไรหมีก็ต้องพยายามหาข้อมูลช่วยเหลือผู้เล่นนะครับประมาณนี้ อ่ะต่อไปเป็นในส่วนทำไมบางคนพลัง หกหมื่น ใช่ไหมครับ ก็คือเขาเรียกว่าห้าสิบครับ เรียกว่าห้าสิบมันจะปลดตรงนี้เห็นไหมครับ ใส่สองตัวก็ใส่ตัวทองสองตัวแค่นั้นเอง ตัวทองหนึ่งตัวก็บวกพลังต่อสู้อยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อย ถ้าเกิดเพื่อนๆใส่ของอัพเต็มเนี่ย พลังเป็นหมื่นครับ ตัวละหมื่น ใส่สองตัวก็ สองหมื่น คิดแบบง่ายๆเลย แค่นั้นเองครับ อ่ะที่เหลือก็พยายามอัพขั้นครับ เอ่อ ตอนนี้อัพขั้น ตอนนี้ยังไม่มีใครถึงห้าหกหรอก ก็ก็ใส่สาม สามสิบแปด ในดันดันโจรสลัดนะครับ ก็ใส่ขั้นห้าขั้นแปดให้เต็มทั้งหมดเลยครับ ของมียังไม่เต็ม นี่เห็นไหมครับ ขั้นแปดอุ้ยยังไม่เต็มเลยเก้าสิบนะ บางบางชิ้นก็ขั้นสิบเลยนะครับ นี่ขั้นสามนะ พยายามใส่ตรงนี้ขั้นเต็มให้หมดเลยครับ แล้วพลังมันจะขึ้นเยอะมาก ถ้าอย่างของหมีนี่เต็มหมดใช่ไหมน่าจะไปประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน นี่หมียังไม่เต็มนะครับ ต่อไปเป็นในส่วนของเก่า เอาพี่หมีครับ ของเก่าเลเวลยี่สิบทำไงใช่ไหมครับ ให้เพื่อนๆไปหาธนูใหม่ ขออาวุธใหม่ของใหม่ที่ดันใหม่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพาไปให้ดูนะครับ อันอันนี้เดี๋ยวพูดสมมุติให้ฟังนะ อ่า สมมุติดันแรกใช่ไหมครับ เพื่อนๆให้ปลอกแขนพลังมาเลเวลยี่สิบใช่ไหมครับ พอเพื่อนๆเลเวลขึ้นไปใช่ไหมก็นี่มันก็จะกลายเป็นยี่สิบหกใช่อ๋อไม่ใช่ อันนี้เซตเดียวกันยี่สิบกับยี่สิบหก ต่อไปเนี่ยเป็นในส่วนอันนี้มันก็ยังเป็นเซตเออมันชื่อเดียวกันเพียงแต่ว่าเลเวลมันเพิ่ม แล้วทำไงใช่ไหมครับ เพื่อนๆก็ใส่ของเลเวลสามสิบแปดแล้วก็เอาของเลเวลยี่สิบที่เพื่อนๆมีอ่ะเอามาให้มันกินครับ เนี่ยกดอัพขั้นตรงนี้เอาเอาของเก่ากิน มันจะคิดจากขั้น ขั้นที่เพื่อนๆมีเลยเช่นถ้าเกิดเพื่อนๆมีห้าขั้นใช่ไหมครับเวลาเอามาใส่มามันก็จะขึ้นขั้นหนึ่งถึงห้าเลย บางคนไม่รู้ไงบางคนเอาไปย่อยแล้วก็ไปใส่ธนูใหม่ทำใหม่คิดว่าไม่ได้นะ จริงๆมันสามารถย้ายขั้นของมาได้นะครับ แล้วพลังมันจะขึ้นปี๊ดเลย เพราะนั้นสิ่งที่เพื่อนมันต้องทำตอนนี้ก็คือของสามสิบแปดอัพอัพขั้นให้เต็มให้หมดเลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราผ่านดันเจ้าปลากระโห้งนี่เสร็จเราก็จะได้เซตห้าสิบหกใช่ไหมเดี๋ยวพอเราห้าหกเราใส่ห้าสิบหกเราก็เอาของที่เราใส่สามสิบหกเนี่ยเอามาให้อันนี้กินมันก็เป็นขั้นเต็มเลยแค่นี้ครับจบ อ่าต่อไปเป็นในส่วนสัตว์เลี้ยงนะครับผม อาหมีมี tier แล้วเดี๋ยวหมีขึ้นให้ดูเลยนะครับปิ้ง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  ก็คือสรุปเจ้าเจ้าอะไรครับ เจ้าหมาหมาชื่ออะไรครับเนี่ยสุนัขปีศาจเป็นตัว tier S ที่ดีที่สุดนะครับเราก็ใช้แทบทุกอาชีพเลยด้วย แต่ว่าเดี๋ยวหมีจะบวกให้คร่าวๆนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆหาสุนัขปีศาจได้ก็สามารถใส่ได้แต่ว่าคือธนูถูกแล้วใส่สุนัขปีศาจหรือไม่ก็จะเป็นในส่วนเจ้าบังกรนะครับมาม้าเขาน้ำแข็งอันนี้แต่ว่า มันจะต้องทำค่าคีมันค่อนข้างเติมันค่อนข้างยากครับเพื่อนๆดูเห็นปะ มันบวกคี damage นะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คี damage ก็คือต้องติดคีก่อน มันก็เลยทำยากถูกไหมครับ ในขณะที่ว่าเจ้าเออสุนัขปีศาจเนี่ยมันได้พลังโจมตีเพียวๆเลย ไม่ต้องมานั่งทำอะไรมากมายนะครับ อันนี้ยิงไกลอันนี้บวกโดยตรงอยู่แล้ว แต่มันจะมีปัญหาคือตรงนี้มันได้ไม่เต็มหน่วยไงถึงจะบวกเอออัตรา critical ของ skill core ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ แต่ว่าเรามาดูค่าคีตรงนี้จะเข้าใจเลย เห็นไหมครับ ค่า critical จะอยู่แค่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เอง ซึ่งน้อยมากถึงบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปก็ประมาณ สามสิบสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็ติดบ้างไม่ติดบ้างไงถูกป่ะ เพราะนั้นอย่างที่บอกสุนัขปีศาจก็เลยกลายเป็นตัวละครที่ฮอตฮิตที่สุดนะครับ ตัวละครอื่นตามนี้เลยตาม tier เลยที่วางเนี่ยครับ แต่ว่าจะมีในส่วนพระ พระ พระจริงๆอีกตัวหนึ่งอ่ะ หมีว่ามีเห็นเขาใส่กันอยู่นะ ก็คือตัวไหนครับ พระเป็นตัวนี้เลยนี่ม้าเขาน้ำแข็งครับ เพราะว่าเกมเนี้ยเวลาฮิวสามารถติดคีย์ได้ครับ แต่ว่าเพื่อนๆต้องอาจจะต้องไปทำค่าคีย์สักนิดนึงให้มันติดคีย์เพราะว่าถ้าเกิดไม่ติดคีย์มันก็เท่านั้นถูกไหมครับ ถ้าเกิดติดคีย์มันก็จะคิดจากคีย์ damage มันก็จะทำให้แบบว่าฮิวทีเดียวเนี่ยเต็มหลอดเลย คือที่มีเห็นที่เขาใช้ม้าเขาน้ำแข็งอะนะ เวลาแบบเออโดนจะตายทั้งปาร์ตี้แล้ว กดม้าขาวเสร็จแล้วกดฮิวติดคีย์เต็มทั้งปาร์ตี้เลยจากขีดสองขีด แต่ว่าเพื่อนๆจะใช้ตัวอื่นตามรูปก็ได้ครับ อันนี้แต่ว่าเห็นจากประสบการณ์จริงนะ เห็นเขาใช้ม้าเขากันนะครับ ส่วนตัวอื่นตาม tier เลยอย่างธนู mage ก็เป็นในส่วนเจ้า สุนัขปีศาจนะครับ น่าจะดีต้นๆของเกมแล้วแหละ อืม แต่ว่าอย่างที่บอกต่อให้เราล็อกบางทีมันก็อาจจะออกตัวอื่นได้ไงครับ ถูกไหมอย่างของหมีก็มีออกตัวอื่นนะ อ่าของของหมีก็ใช้เป็นไอ้ส่วนม้าเขา ม้าเขาตัวนี้อยู่นะครับ ม้าม้าน้ำยูนิคอร์น แต่เพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่าสุดท้ายเราต้องใส่สามตัวอยู่แล้ว เราก็ต้องเปิดหาตัวละครอยู่แล้วครับ อย่างเช่นเนี่ยหมีอาจจะไปหาอ้าวม้าเขาปีศาจเอามาใส่เป็นตัวหลักถูกไหมแล้วก็อาจจะหาม้าน้ำหาตัวอื่นมาใส่ เพราะว่าเราสามารถเอา skill หนึ่งเนี่ยเอามาใส่เอาเอาไปใส่ได้ แต่ว่าในส่วน skill อันสมบัติลับเนี่ยหมีว่าอันเนี้ยเหมาะกับธนูมากเลย แต่ว่า skill ต้นน่ะ skill หลักอาจจะเป็นในส่วนเจ้าเจ้าม้าเจ้าปีศาจตัวนี้นะครับทำไมหมีจำชื่อมันไม่ได้ทีวะ <laughs> สุนัขปีศาจเออประมาณนี้นะครับ คือตอนในช่วงต้นเกมหมีว่ามาน้ำแข็งไม่ดีครับไปใช้สุนัขปีศาจดีกว่า ถ้าทำหมีนะ นี่คีย์ได้ก็ได้จากเนี่ยครับเห็นไหม option ค่าคีย์แปดหกสิบแปดนี่ นี่เพื่อนๆกดตรงนี้ดูได้ ต้องมากดตรงนี้ครับหลอมใหม่นี่เห็นไหมชิ้นไหนก็แล้วแต่ที่มันขึ้นค่าคีย์ให้เพื่อนๆเอาค่าคีย์ให้หมดเลยครับอันอันนี้พระก็เหมือนกันเพราะว่าพระต้องใส่มาน้ำแข็งเหมือนกันนะครับ เพราะนั้นอ่ะอย่างอันนี้ไม่มีคีย์ก็ไม่เป็นไรครับ เราเราไปเน้นแต่ของมีคีย์ครับ อันไหนมีคีย์เราก็ไปเน้นรีเอาแค่นั้นครับ อันนี้ก็มีคีย์เห็นไหมครับ แต่จะมีในส่วนเสื้อหรือเปล่า เสื้อไม่มีคีย์อ่าถุงมือหน้าถุงมือมีคีย์นะครับ เห็นไหมหมีจะพยายามเอาค่าคีย์ให้ได้นะครับ มันจะอย่างน้อยก็ออกออฟนึงอะกางเกงกางเกงก็มีค่าคีย์อ่ะเห็นไหมอันนี้มีหกสิบเอ็ดนะครับ คือตอนนี้มันยังน้อยไง แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถทำของแบบ เจ็ดสิบแปดสิบ ได้ option ตรงนี้มันได้เยอะนะครับไอ้ตรงนี้ไม่มีคีย์แล้วก็เป็นในส่วนการหาค่าคีย์จากไหนใช่ไหมครับ นี่ใส่ passive สัตว์ครับ เอามีกินไปแล้วนี่ว่า เอ่ออันแรกอ่ะมันจะมีไอ้นี่ครับ critical rate อันนั้นแหละบวกอัตราคี ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่าอยากจะเล่นสายคีจริงๆเนี่ยมันต้องทำอัตราคีอย่างต่ำก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับก็มีอยู่แค่นี้นะตอนนี้นะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดสมมติโอ้เพื่อนๆจะไปทำอัตราคีได้สัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเพื่อดึงประสิทธิภาพออกมาน้ำใช่ไหมล่ะมันก็เลยไม่ค่อยเก่งไงใช่ไหมล่ะมันอาจจะแบบเก่งตอน late game แต่ว่าหมีว่าตอนช่วงนี้ไม่ค่อย work ครับ มันยิงมันไม่ค่อยติดคีถึงมันจะบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จริงแต่ของเรามา สิบสี่ ก็ สามสิบสี่ เองใช่ป่ะก็ยังถือว่าน้อยประมาณนี้นะครับเอ่อต่อไปเรียบร้อยแล้วเรื่องสัตว์เลี้ยงต่อไปน่าจะเป็นเหลือดันและอ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตอธิบายเกมนี้ก่อนเลยถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจระบบการขัด skill เกมนี้จะยากไปเลยครับแต่ถ้าเกิดเข้าใจจะง่ายไปเลยซึ่งเดี๋ยวมีขอแถลงไขครับขอโมริโคโคโร่นะครับวันนี้ไม่ได้เลยนะอะไรนะความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นแต่มันโคนันแล้วโมริไม่เคยพูดอย่างนั้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนว่าเจ้าบอสปากระโฮมันทำอะไรบ้างใช่ไหมครับ อ่ะหนวดหมีระบำข้างเนี่ยแหละครับนี่เจ้าหนวดหมีระบำข้างเนี่ยเราสามารถขัดจังหวะได้เห็นไหมมันจะเขียนอยู่แล้วว่าขัดจังหวะนะครับเห็นไหมเดี๋ยวมีจะแนะนำว่าดูยังไง skill ไหนขัดจังหวะ ต่อไปแรงดันจากเหวลึกอันเนี้ยขัดไม่ได้แต่ว่าส่วนใหญ่เวลามันใช้ตรงนี้มาเนี่ยเอ่อพระต้องใช้ barrier พระต้องกดใช้ barrier จะลด damage ครับแต่จริงๆนะมีพูดจริงๆส่วนใหญ่ตายมาจากอะไรรู้ป่ะคนไม่ขัดหนวดหมึกพอโดนหนวดหมึกเข้าไปหายไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงครึ่งหลอดแล้วบอสมันจะซ้ำด้วยแรงดันมันก็จะตายทั้งปาร์ตี้เลยอันนี้คือที่มีเห็นเพราะนั้นปัญหาจะไม่เกิดถ้าขัดจังหวะ ถ้าทุกคนขัดจังหวะเป็นหมดคือจบเลยครับเกมนี้จะง่ายไปเลยแต่ถ้าเกิดขัดจังหวะไม่เป็นก็ นั่นแหละตายแล้วตายอีกเราหมีพูดได้แค่นี้เลย ถ้าอื่นไม่มีอะไรจริงๆหลักๆมันมีแค่นี้จริงๆการขัดนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วน skill ขัดจังหวะทุกอาชีพจะมีหมดพระมีหรือเปล่าหมีไม่รู้อะแต่แต่มีรู้พวกพวกนักดาบมี mage ก็มี อ่ะเรามาดูในส่วนเออ skill สายขัดถ้าเป็นของ archer นะครับนี่เพื่อนๆเห็นเขาว่าขัดจังหวะไหมเนี่ยแหละจบแล้ว ของ archer จะเป็น skill แค่ช็อคกระแทกที่ขัดจังหวะได้เพราะนั้นเพื่อนๆควรจะต้อง up เป็นหลักเลยแล้วก็เวลาใช้หมีเห็นชอบ auto กัน auto นี่คือบรรลัยครับหมีบอกได้เลยอีกย้ำอีกทีนะบรรลัยแตกแน่นอนคือเวลาลงดันเจ้าปลาดุกหมีแนะนำให้เล่นเองครับ ถ้าเป็นไอ้พวกโจรสามสิบไอ้ตัวแรกอันนั้นนะ auto ได้แต่ว่าถ้าจะลงไอ้พี่ดุกเนี่ยแนะนำว่าควรไม่โอไม่ควร auto เพราะว่าถ้า auto เนี่ย skill มันจะมั่วครับแล้วพอถึงเวลาไอ้ปลาดุกมันมันไล่อะ เออเวลามันใช้หนวดมันจะขึ้นเป็นหลอดสีม่วงหลอดสีม่วงอะขัดได้เทาขัดไม่ได้นะเกมนี้นะครับเพราะนั้นพยายาม พยายามเล็งแต่ตอนที่มันม่วงเดี๋ยวมีจะมีให้เล่นให้ดูครับจะเข้าใจง่ายกว่า ก็วิธีดูก็ดูแค่นี้ครับ skill ไหนที่ขึ้นขัดจังหวะเพื่อนๆลองไปดูอาชีพเพื่อนๆแล้วกันหา skill ที่ขัดจังหวะเอาขึ้นมาเลยครับด่วนๆเลยไม่งั้นลงดันไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะว่าเอาความเป็นจริงคือต้องช่วยกันขัดจะดีกว่าแล้วไปขัดคนเดียวแบกคนเดียวนี่ มันก็มีพลาดครับใช่ไหมถ้าพลาดก็ยกครัวอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่คุ้มนะครับประมาณนี้อ่าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนการเล่นกันเลยดีกว่านะครับ อ่าเรามาเริ่มในส่วนการเล่นดันสี่สิบห้ากันเลยดีกว่านะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นดันนี้เป็นดันอื่นก็จะง่ายหมดแล้วครับเพราะเราก็จะรู้จังหวะการขัดบอสหรืออะไรประมาณนี้นะครับ ลุยกันเลยพวกเรา เริ่มมาก็จะเจอ mini boss ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ให้ทุกคนเล็งแต่บอสนะครับ เดี๋ยวมันจะเรียกเอ่อโจรสลัดออกมาก็ไม่ต้องไปสนใจครับ เพราะเพราะว่าเพราะว่ายิงบอสตายเสร็จลูกน้องก็จะหายไปนะครับ อ่าแล้วก็หลอยไปเลยครับ แต่ว่าเดี๋ยวพอบอสจะใกล้ตายเสร็จให้เพื่อนๆกดปิด auto นะครับ ให้กดเป็น manual แทน เพราะว่าเราต้องมี skill ขัดเนี่ยเอาไว้ยิงบอสโดยตรงนะครับ ไม่อย่างนั้นบอสมันจะหนวดหมึก กับเอ่อหนวดหมึกลาบาข้างนะครับ ก็ damage ก็โดนครึ่งหลอดทั้งปาร์ตี้นะครับ ต้องพยายามหยุดให้ได้นะครับ อันนี้กด auto ใส่ไปเลยครับ กด auto ใส่ไปเลย เพราะว่าตรงนี้ไม่มีอะไรอยู่แล้วนะครับบอสเออ mini boss มันไม่ได้มีความเก่งอะไรอ่ะตอนนี้มันเรียกลูกน้องตัวสลัดมาแล้วก็ ทำไงครับ ก็ตีบอสเหมือนเดิม <laughs> เพราะว่าตีบอสตายเสร็จลูกมันก็จะหายไปนะครับ อ่ากด ultimate แล้วโอ้โหของสัตว์เลี้ยงนะครับ ยิงเข้าไปเลยครับ ติดคีรัวๆครับบอกเลยปุ๊บปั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 ๊บโอ้โหใส่ยิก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 เลยนะครับ ตอนนี้บอสใกล้แล้วครับ ตอนนี้ใช้ skill auto ไปก่อนก็ได้ครับ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดบอสเกือบตายเพื่อนๆก็อย่าลืมกดปิด auto นะ เพราะว่าเราต้องเก็บ skill กระแทกคลื่นไว้ด้วยนะครับ เอ้ยคลื่นกระแทกดิใช่ไหมเออ ตรงนี้ทุกคนน่าจะผ่านทุกคนตัวนี้มันไม่ใช่ตัวปัญหาอยู่แล้วครับ <laughs> ปัญหาจริงน่าจะเป็นพวกเจ้าปลากระเบนมากกว่านะครับ อ่ะตอนนี้บอสจะตาย ตอนนี้หมีแนะนำให้ให้กดปิด auto เลยครับ กด manual รอไว้เลย skill skill สามเนี่ยขึ้นกระแทกรอไว้เลยครับ เพราะว่าเวลาเราเข้าไปสู้กับปลากระเบนปุ๊บเนี่ยสักพักนึงอ่ะมันจะเอาหนวดตบเลยครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องขัดตั้งแต่เริ่มเลย เพราะนั้นอย่างที่บอกให้ปิด auto ทิ้งไว้นะครับ จริงๆแล้วเริ่มมาเนี่ยมันต้องแบ่งอย่างละสองไงไปตีหนวด แต่ว่าอันนี้หมีขอให้เพื่อนๆเนี่ยเออเล็งบอสไปด้วยตอนที่มันใช้หนวด เพราะว่าเราไม่รู้ว่าคนอื่นขัดเป็นหรือเปล่าถูกไหมครับอ่าเริ่มมาเนี่ยปกติเขาจะไปล็อกล็อกขาเออล็อกหนวดใช่ไหมแต่หมียังครับหมีจะล็อกบอสเพราะว่าหมีจะรอให้บอสใช้ก่อน อันนี้เดี๋ยวหมีจะรออยู่เห็นไหม อ่าตอนนี้บอสใช้แล้วครับหนวดดับนับอ่าอย่างเงี้ยเราขึ้นขัดแล้วเห็นไหมครับ อ่าเสร็จแล้วทำไงครับหมีก็จะไปตีหนวดมันอีกสองข้างนะครับ แต่คือจริงๆถ้าเกิดเรามีเพื่อนที่เขาขัดเป็นอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องทำแบบหมีก็ได้แต่ว่าอันนี้มันไม่ชัวร์ไงเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนอื่นเขาขัดเป็นหรือเปล่าใช่ไหมครับ อ่าตอนตอนนี้เราก็ตีหนวดให้พังครับแล้วเดี๋ยว cooldown ที่สามเนี่ยมันจะมันมันจะพอดีเห็นป่ะหมีก็ขัดไปอีกรอบนึง อ่าแล้วเราก็ตีหนวดต่อครับถ้าเกิดเราเบรกหนวดสองหนวดได้บอสมันจะล้มลงมาติด stun เราก็ยิงนะครับอ่าตอนนี้ cooldown skill สขัดเนี่ยได้แล้วเห็นไหมครับอ้าวแต่ว่าไม่ต้องใช้ครับเพราะว่าบอสมันโดนทำลายหนวดสองข้างไปมันจะล้มลงมานะครับแต่ว่าอย่างที่หมีบอกก็คือ พอบอสมันขึ้นมาเสร็จเนี่ยมันก็จะมันก็จะใช้ท่าหนวดเพื่อนๆก็ควรจะเก็บท่าขัดรอไว้เลยเห็นไหมค่าขัดมาแล้ว หมีก็ใช้เลยมันก็หยุดทันทีประมาณนี้นะครับการเล่น หลักการเล่นก็คือพยายามดู skill ม่วง หนวดของมันให้เป็นแล้วก็พยายามเก็บ skill ขัดไว้แค่นี้ครับ เนี่ยเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะใช้ skill แล้วเห็นไหมหมีก็จะรอเลยครับกดรอบอสอ่ะเห็นไหมพอมันขึ้นหลอดม่วงมาเพื่อนๆก็กดขึ้นครับแค่นั้นเอง ดูหลอดอะหลอดม่วงขัดได้ถ้าหลอดเทาขัดไม่ได้นะครับ พอเราขัดเสร็จเราก็ไปตีหนวดต่อ เออส่วนไอ้ท่าแรงดันจากเหวเนี่ยเพื่อนๆสามารถให้พาร์เนี่ยใช้ barrier กัน damage ได้ครับแต่ว่าถ้าเกิดเลือดเต็มๆก็ไม่ตายนะประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมันจะใช้ อ๋อตะกี้ขัดไปแล้วตะกี้ขัดไปแล้ว อ่าล้มไปแล้วครับ คือในปาร์ตี้เราไม่รู้ว่าใครขัดเป็นหรือเปล่าไงแต่อย่างน้อยเราขัดเป็นใช่ไหมเราก็ควรจะเก็บ skill ไว้ขัดแค่นี้เองครับจบเรียบร้อย อ่ะเดี๋ยวมันขึ้นมาเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันก็จะใช้หนวดอ่ะมันใช้หนวดแล้วครับเห็นไหมหลอดม่วงหมีก็เอา skill ขัดนะแล้วก็ร่วงเลยแค่นั้นเองครับเสร็จแล้วทำไงต่อเราก็ไปตีหนวดมันอีกสองข้าง แค่นี้ครับเสร็จแล้ววิธีการเล่น ขอเอาง่ายๆขอให้คนแบบขัดโบสักคนหนึ่งอ่ะแค่นั้นก็ผ่านแล้วครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมติช่วยกันขัดได้หมดก็ยิ่งง่ายเลยนะเออมันก็ไม่ต้องแบบเอาบอสใช้หนวดนะครับเอาหมีก็กดขัดไปบอสก็ร่วงเลยเห็นไหมครับมันก็จะขึ้นคำว่าขัดแล้ว เราก็ตีหนวดไปเหมือนเดิมครับแค่นั้นเอง หนวดขวาแตกเอาหนวดซ้ายจะแตกครับเหลือนิดเดียวทุบปุ๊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 บภาพภาพภาพ อ่าบอสล้มไปอีกแล้วครับหนวดแตกสองข้างเราก็อัดไปครับอ่าวิธีกดแบบให้มันกว้างๆอันนี้ที่หมีเล่นนะหมีจะเอานิ้วดันเข้าไปข้างหน้าครับมันจะมันจะกระจายซูมออกมามันทำให้เราคลิกง่ายประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วบอสก็จะใช้อ่าหมีก็กดขัดอีกแล้วเห็นไหมครับอ่าเราก็เล่นแค่นี้เองเสร็จแล้วเราก็ตีหนวดต่อ อันนี้บอสจะใช้ท่าไม้ตายแรงดันจากเหวลึกอันนี้ต้องให้พา barrier ครับ แต่อย่างที่บอกถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ไปโดนท่าหนวดมันก็จะไม่ตายไงถูกไหมถ้าไปโดนส่วนใหญ่ที่ตายเกิดขึ้นจะโดนท่าหนวดแล้วก็ ห้วงเหวลึกอ่ะอันนี้ขัดอีกแล้วครับบอสใช้ท่าหนวดอีกแล้ว หลักๆผ่านบอสไม่มีอะไรก็คือเราต้องขัดบอสเป็นครับถ้าขัดบอสเป็นก็จะง่ายแค่นั้นเองครับ อ่ะพอบอสอ๋อหนวดแตกสองข้างมันก็จะติด stun เราก็นวดต่อครับแค่นั้นเองแต่บอสเลือดเยอะมากเลยนะอาจจะเป็นเพราะว่าหมีพลังไม่ถึงห้าหมื่นด้วยแหละอาจจะอ่ะบอสบอสขึ้นมาใช้ท่าอ่ะหมีก็กดขัดต่อ เห็นไหมครับว่าเราจะต้องเก็บ skill ขัดรอไว้เลยไม่ต้องไปกดทิ้งนะเก็บ skill ขัดไว้ พอบอสมันขึ้นหลอดม่วงเมื่อไหร่อ่ะขึ้นขึ้นคำว่าหนวดดุบดับดับดับอะไรของมันนั่นน่ะเออเราก็กดขัดเลยครับอ่ะเดี๋ยวมันขึ้นมาเดี๋ยวมันจะใช้นะอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะใช้นะครับหมีรอไว้แล้วอ่ะเดี๋ยวมาใช้แล้วหลอดม่วงขึ้นมาเอาหมีก็กด skill ขัดแค่นั้นครับ ถ้าสังเกตในปาร์ตี้หมีไม่มีใครขัดเลยเพราะว่าเขาขัดไม่เป็น เพราะฉะนั้นหมีบอกได้เลยว่าคนเดียวสามารถแบกได้แต่อาจจะต้องแบบเป๊ะนิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับเอาเราก็นวดต่อเราก็นวดหนวดมันต่อนะครับอ่ะเดี๋ยวสักพักนึงเนี่ยเดี๋ยวมันจะใช้ท่าด้าหมีรอไว้อยู่แล้วเนี่ย เดี๋ยวหมีอ้าวไม่ต้องแล้วครับหนวดมันพังสองข้างเราก็เลยยิงฟรีนะครับ ลากอนเจ้าปลาดุกเหลือเลือดเท่าไหร่เนี่ย สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ น่ายังไม่ตายนะครับปลาดุกมันเลือดเยอะ แต่เดี๋ยวหมีว่าพรุ่งนี้อ่ะเนี่ยเนี่ยเพื่อนๆจำไว้เลยนะพอมันลุกขึ้นมาเนี่ยมันจะใช้หนวดเห็นปะอันเนี้ยหมีลืมกดขัดครับเห็นปะมันก็เลยใช้หนวดตีเรา อันนี้ให้ดูนะครับเห็นนะถ้าเกิดสมมติเราโดน combo หนวดแล้วก็โดนทับเนี่ยถ้าเกิดพระไม่ใช้ barrier เนี่ยแตกนะยกตี้นะครับยกขยงหกโมงเช้า อ่ะเสร็จแล้วเราก็นวดอ่ะมันใช้ท่าอีกแล้วครับหนวดดับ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 เนี่ยนะเออหมีก็ใช้หยุดไปเพื่อนๆสังเกตใต้ ใต้เอ่อใต้ชื่อบอสมันจะเป็นหลอดม่วงๆตรงนั้นแหละต้องขัดนะครับส่วนหลอดเทาขัดไม่ได้ อ่าเราก็นวดบอสต่อไปจะตายแล้วครับเออชัวเอออย่าทำผมอย่าทำดุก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 เหลือเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับหนวดแตกแล้วเออบอสมอบตัวครับอย่างนี้ต้องไปสวรรค์ยังไม่สมัครใจซะแล้ว รับไปเจ้าปากกระโหก double stun ปิ้งปิ้งเปี้ยงเออ ก็แค่นี้ครับจบแล้ว ถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถขัดบอสได้ถ้าเกิดขัดบอสเป็นทุกอย่างก็ง่ายหมดครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับเดี๋ยวมีดูก่อนนะมันมีอะไรอีกไหมไม่มีเนาะ ความค่าขี้หมีก็บอกไปแล้ว ถ้าจะเล่นสายคีเนี่ยหมีแนะนำว่าต้องไปใส่ของหกสิบแปด up ครับหรือไม่ก็เจ็ดสิบ แปดสิบเลยมันจะได้ orb เยอะเราควรจะต้องมีค่าคีตรงนี้ครับอย่างน้อยก็สักรวมกันสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอย่างต่ำไม่งั้นเล่นไม่ได้แน่นอนนะครับเนี่ย ถ้าถ้าจะเล่นมาน้ำนะ เอ้ยมันกดตรงไหนวะมีเมาเมากระลำอยู่อ้ออยู่นี่ หลายเกมจัดนะช่วงนี้ เนี่ยครับอัตราคีตรงเนี้ย เวลาเรากด ultimate มันจะติด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของม้าน้ำใช่ไหมเพื่อนๆต้องทำค่าตรงนี้ได้ถ้าเกิดเป็นหมีนะสัก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวก buff ม้าน้ำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะติดคีทุกดอกเอออย่างนั้นน่ะแรงครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติยังน้อยอย่างนี้อยู่หมีว่าไม่ work ครับไปใส่สุนัขปีศาจดีกว่าหมีก็จะไปเล่นเนี่ยพูดจริงๆอ่ะเราไปดูในส่วนการเล่นกันเลยดีกว่านะครับ อ่ะและนี่ก็คือเทคนิคนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆดูแล้วทำตามเป็นเนี่ยเพื่อนๆก็จะสามารถขัดบอสง่ายทีนี้เกมจะง่ายไปเลยครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเกมนี้หลักๆคือมันเน้นมันเน้นในการขัดบอสสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เนี่ยอย่างมิติแดนแดนลับด่านต่อไปนี่ก็หนักครับเนี่ยไอ้หุบเขาลางร้ายเนี่ย เซตใส่เจ็ดสิบสี่ เนี่ยเซตเนี้ยเจ็ดสิบสี่พลัง เก้าหมื่น นะครับ อันนี้ก็ต้องขัดเยอะ เอ๊ะไม่มีขึ้นขัดแฮะสงสัยจะง่ายแล้วเนี่ย มีว่าเดี๋ยวมันต้องมีอะไรแสบๆมันไม่ง่ายอย่างที่คิดหรอกประมาณนี้นะครับเอาเอาเป็นว่าเอาใจช่วยผู้เล่นทุกคนแล้วกันนะครับสำหรับเกม Go Go muffin แล้วกันแล้วก็ใครอยากให้หมีทำไกด์เกี่ยวกับเกมนี้ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับแต่หมีบอกเลยนะเกมนี้อาชีพสำคัญที่สุดหมีให้แทงนะ แทงไม่มีคือเล่นไม่ได้เลยครับเกมนี้อันดับที่สองหมีให้ mage อันดับที่สามนี่หมีให้ธนูกับ wizard damage ไม่ไม่ต่างกันเพราะมันยิงไกลส่วนอาชีพที่หมีรู้สึกว่าเหนื่อยที่สุดหมีให้แอดนะแอดนี่คือแบบ แอดแอดมันเหมาะกับ เหมาะกับอัดมากกว่า เพราะว่าถ้าเกิดไม่อัดเนี่ยมันยืนยืนข้างหน้าไม่ได้มันก็ทำอะไรไม่ได้เลยโอ้แอดอะ ประมาณนี้นะครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับ